ออกงานคู่ด้วย
โอ้โหเสียงแซวนำมันเลย
ว้า
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ก็มาร่วมงานชาบูชิ
ครับผม ครับ
อร่อยครับ
<laughs> แต่อะคือปกติเราทานชาบูชิกันอยู่แล้วครับใช่ใช่แล้วก็วันนี้ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ที่ได้มาร่วมงานครับมาแสดงความยินดีกับทั้งสกายแล้วก็นานีด้วยครับ
ครับ
ใช่
อืมจริงๆถ้าพูดถึงชาบูชิเราชอบกินเมนูไหนเวลาเข้าไปในร้าน
อ๋อจริงๆเป็นชาบูปกติเลยครับจริงๆเมนูในนั้น สมัยก่อนครับเฟิร์นนึกออกเลยว่าเวลามาต้องมาร้านนี้แล้วก็ใช่ฮะสามชั้นใช่ครับแล้วก็มีกุ้งด้วย
สามชั้น สามชั้น หมูหมูชาบูใช่ไหมหมูชาบู
นี่ขนาดเราเป็นสายออกกำลังกายนะเราเป็นสามชั้นเลยเหรอ
ครับ ใครบอกว่าเพื่อนผมออกกำลังกายครับ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง
ผมเนี่ยนะ <laughs> ติดตามนิดหน่อยจริงๆผมเป็นคนชอบกินครับ ยอมรับกันตรงนี้เลย
ครับ
อ่าอ่า
ใช่ชอบกินมาก
อะไรจริงๆไหมข้าวตังรู้ไหมว่าเฟิร์สชอบกินเมนูอะไรถ้าเข้าไปอ่ะแล้วต้องไปหยิบให้เขาอ่ะ
เรารู้ใจเขาหรือเปล่า
อืม คือเขาก็ชอบสามชั้นเหมือนกัน เพราะจริงๆทุกครั้งที่กินไม่ว่าจะเอ่อเป็นชาบูหรือว่าปิ้งย่างเนี่ยเขาเขาจะเลือกสามชั้นมา
อืม ครับ
เป็นอันดับแรกเสมอ ครับ ใช่ใช่ไหมใช่ไง
ผมคงเก่าไปแล้วล่ะครับ
เอ้า
เอาเอายังไงความในใจเอายังไงคะ
อ๋อ
ผมจะโทรหาพี่อาร์ม ดับเบิลยู ซี กับมาร์คพาคินที่ไปกินข้าวกันวันนั้น
เออเออ เออ
ถามว่าคุณสั่งอะไรเป็นอย่างแรก
มันอัดอั้นตันใจยังไงลูก
เออ
อ่า
สามชั้นเขาชอบสามชั้นครับสามชั้นแต่
อ่า
เออ
ว่าอันนี้เป็น อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะบอกคุณไว้ตรงนี้
เออ
อ่า
ให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนรับรู้ร่วมกัน
อ่าตั้งใจแล้วนะอ่ะ
ครับ
ผมชอบกินสามชั้น
เออ
ในเวอร์ชันย่าง
อ่า
แต่ว่าในเวอร์ชันต้มเนี่ยผมชอบเป็น
ชอบกินสันคอครับ
สันคอ
เออก็แปลว่าเขายังรู้ใจอยู่
โอ้โห อ่ะเขายังถูกห้าสิบมา
ยังถูกห้าสิบ
อ่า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 โอเคผมอาจจะดูใหม่ขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วครับ
อ่ากลับมาที่เฟิร์สแล้วข้าวตังชอบอะไร
อ่า
อ่ะข้าวตังชอบอะไรถ้าเราต้องเดินเข้าไปในร้านแล้วหยิบมาให้
ครับ ข้าวตังชอบ ข้าวตังเนี่ยชอบปลา
อ่า ถูกต้องไหมถูกต้องไหมครับ
อืมแอคแรงมากเลยอ่ะ
ไม่เอาอย่าถอนหายใจแรงลูกไม่เอาเออเราเรา
เรา
มันมาถึงวันนี้แล้ว
เรามันมาแล้ว
เราก็พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกว่าผมชอบสามชั้นผมชอบสามชั้น
ข้าวตังข้าวตังชอบ ชอบหมู หมูไม่มัน
อ่า
สันคอหมูแล้วก็มีปลา ส่วน
เขาบอกเขาชอบสามชั้นมันจะหมูไม่มันยังไงอ่ะเฟิร์ส
อยู่เมื่อกี้ได้เฟิร์ส
ผมไม่อยากให้เขากินสามชั้นเยอะไงเพราะว่ามันมันมีไขมันเยอะ
อ๋อ
แต่พี่ถามว่าเขาชอบกินอะไร
เขาชอบผม
เอ้ย
อ่ะหลอกเล่น
เอ้ยเออครับเป็นงั้นไปเป็นงั้นไป
เป็นงานไปอ่ะหลอกเล่นหลอกเล่น
ถือว่าหาทางลงได้ถูกถือว่าหาทางลงได้ดี
ครับ เก่งเก่งเก่งครับผม
ครับอ่า
นึกว่าคู่เราจะแจ้งตำนานตรงนี้เลย
<laughs> ครับ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ออกงานคู่กันยืนยัน ความสัมพันธ์ของเราเรือผีก็ทำอะไรเราไม่ได้
ใช่
ก็ยังยืนยันคำเดิมครับ
ไม่ว่า
ครับผม
ก็
ใครจะทำอะไรได้เราทำได้เสมอ
ครับ
ครับ อะไรใครอะไรนะเขาจะทำอะไรเขาทำอะไรได้
อ่าฮะ ก็ให้เขาทำไป
ให้เขาทำไปครับผม
ใช่ส่วนเรา
เราอยู่เฉยๆนี่แหละ
ครับ
ครับก็ก็
อ่ะพี่พี่เฟิร์สเป็นไงบ้าง
อันอันนี้เป็นประเด็นประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนเลยเหรอ
ให้พี่เฟิร์สตอบแล้วเพราะว่าข้าวตังตอบไปแล้ว
โอเค
ครับก็จริงๆวันนี้อย่างที่เขาตังบอกเลยครับดีใจที่ได้มาร่วมงานกันก็ไม่ว่าจะเป็นเราสองคนหรือว่าจะเป็นแบบเพื่อนๆในค่ายคนอื่นทั้งเฟิร์สแซนต้าพี่ออฟพี่การหรือว่าแบบ
ครับ
น้องๆคนอื่นอีกมากมายจุงดังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้มาร่วมโชว์แล้วก็วันนี้น้องสมายกับน้องมิโอน่าน่ารักมาก
ใช่น่ารักมากเออเจ้าสม
เขาเป็นไงหลานๆเธอเป็นหลานๆเนาะ
ใช่หลานๆน่ารักมากผมเอ็นดูนะ
สสมายดีดมากนะ
ใช่ครับ
สมายดีดมากครับ
ใช่
แต่เราสองคนก็มีลูกของเราแล้วออกมาโลดแล่น
ครับก็
น้องเป็นยังไงน้อง
ก็หวังว่าจะได้เห็นเห็นเห็นลูกเราบ่อยๆครับ
อ่ะผมถามพี่ๆนะครับ
ครับ
พี่เห็นลูกผมในเวอร์ชันเป็นตุ๊กตาเนี่ย
อ่า
พี่คิดว่าลูกผมออกมา จะ ตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับ
น้องโตเร็วไงน้องโตเร็วเลี้ยงดี
อ้าวผม เลี้ยงดีก็เขาเป็นแมวบ้านผมเลี้ยงแมว มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ผมก็ต้องรู้ว่าจะทำไงให้เขาโตไว
เออ
เออ
จริงๆคุณเป็นคนเก่งครับพ่อตา
ใช่
ลูกกลับบ้านมาฟ้องไหมว่าโดนบูล
ครับ
เออ
ลี่เนี่ย
เออ
ครับอะไรนะครับ
ลูกได้ฟ้องบ้างไหมเนี่ยโดนบูลลี่อ่ะ
กลับบ้านมาฟ้องไหมว่าโดน
เราจริงๆเราเรา <laughs> เราเนี่ยแหละเขาที่บูลลี่น้อง <laughs> คนเริ่มคือเรา
เราเนี่ย คนเริ่มคือเรา
<laughs> ไม่ใช่
ไม่แต่น้องแต่น้องน่ารักครับน้องน่ารัก
เราน่ารักน่ารักน่ารักครับ
จริงๆคิดว่าน้องเป็นเด็กดีครับเพราะว่า เท่าที่เห็นตอนนี้เหมือนแฟนๆบอกว่าน้องเป็นเด็กหน้าห้องแต่ว่าจริงๆผมอาจจะมองว่าน้องอาจจะนั่งหน้าห้องไม่เหมาะเท่าไหร่
อ่า เพราะว่าน้องจะบังเพื่อน
เราจะบังเพื่อน
น้องตัวใหญ่
โอ้
เนี่ย
เราเล่นครับเราเล่น
<laughs> ครับใช่แต่ชอบมากเพราะว่าน้องเป็น คนที่กอดอุ่นใช่
อืมน้อง
ใช่
ครับเต็ม
ใช่ไหม
น้องก่อนดู
แบบ
พอน้องตัวใหญ่น้องก็จะอบอุ่น
ใช่ใช่
อยากให้ลูกได้สิ่งดีๆอะไรจากเราไปบ้าง
อืม ความเท่ครับ
อ่า
ความเท่ครับ
ทำให้จากเรา
ความน่า
ความเท่จากเราอยากให้ลูกได้ไปบ้างครับ
ครับ ได้น้องน้องได้อยู่แล้ว
แล้วพี่เฟิร์สนะครับจากยังไง
อ๋อ
ความน่ารักแล้วกันครับ
อืม
แล้วก็ความ เอาใจใส่คนรอบข้างครับเพราะว่าคิดว่าถ้าน้องได้ไปน้องน่าจะมีเพื่อนอีกมากมาย
ถามเรื่อง moment แอล โอ แอล นิดนึง
อ๋อ
ครับ
ผมนะค่ะ
หอมนะผ้ากัน
มัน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 เกิด moment ไหนที่มันจะต้อง
มันล้นใจหรือว่ามันยังไงหรือมัน
อันนั้นอันนั้นมันคือตามสคริปต์หรือว่าตามใจเรา
เออมันปล่อยใจ feel feel หรือว่า
เอ่อ
อันไหนนะ
อ๋อนี่ที่ที่เราเดิน
You Ever เหรอ
ที่ตอนจบเออตอนเออตอนพี่เข้ารู้ตัวไหม
เยอะมากเลยใช่ครับ
ไม่มีในสคริปต์ครับ
เออ
ไม่มีในสคริปต์ ตอนตอนซ้อมก็ไม่มีด้วยเหมือนกัน
อ่า
เขาฉวยโอกาสเหรอถ้างั้นน่ะ
พี่ข้าวเล่ามา
เล่ามาพี่เขายินยอมหรือเปล่า
โอ้โห
จริงๆจริงๆคุณต้องขอ consent จากผมก่อนนะจริงๆแล้วคุณต้องขอความยินยอมจากผมก่อนนะแต่ว่าผมผมถือว่าผมให้อภัยแล้วกันเพราะว่าคุณทำโดยความเสน่หา
ครับ อ่า
เอ
อ่า
ผมผมให้อภัยผมให้
อ
ใช้คำผูกมัดทาง
อภัย
ใช้คำผูกมาว่า
กฎหมายมาก
แต่แต่อยากให้มีครั้งที่สอง
เออ
พูดก็พูดไปวันที่
ครั้งครั้งที่สามนี้ไม่ดีแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวผมอาจจะหวั่นไหวอ่า
เอา ถ้าพูดถึงเรื่อง consent เนี่ย
เออ
วันที่สองคุณก็พยายามจะ
อ๋อ
เออใช่เราก็มีความพยายามอยู่เหมือนกันแต่
ใช่เข้าคืนครับ
ครับ
แต่ว่าทำไมอ่ะ
ใช่ผมพยายามจะเอาคืนแต่ว่า ผมกระโดดไม่ถึงครับ ครับ
ไม่สำเร็จจริง
อย่างตอนนั้นไม่เกิด moment อะไรเฟิร์สที่รู้สึก
ครับ
อ่าอ๋อ
ว่ามันจะต้อง
มันไม่มีในสคริปต์ครับจริงๆก็เป็นเหมือนแบบเป็น blocking นะครับก็
ครับ
ก็ choreograph ทำ blocking มาแล้วก็จะเดินร้องเพลงมาเจอกันแล้วผมรู้สึกว่า
ๆอ่าเป็นการเดินสวนกันนิดหน่อยอย่างเงี้ย
ท่อนนั้นข้าวตังมันมีความ <laughs> น่าหมั่นเคี้ยวประมาณนึงมันแบบเห็นแล้วแบบไอ้ข้าวตัง
เห็นแล้วมันเผลอเหรอ
หมายถึงอะไรแบบเห็นแล้ว
ครับ
ใจมันเผลอเหรอ
ไม่อยากเข้าไปฟัดหรือว่าเห็นแล้วมันต้องฟอดมัน
เห็นเห็นแล้วอยากเข้าไปแกล้งครับก็แกล้ง
อืม
เสียงในหัวเสียงในหัวเขาพูดว่าแบบเออไหมอ่ะมันก็เลยแบบ
นี่ก็ moment ต่อวายจังเลย
เผลอมันก็เลยเผลอใจไปนิดนึงอย่างเงี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใช่ก็อาจจะเป็นแว็บหนึ่งแหละครับที่แบบรู้สึกว่า
ผู้ชมทางบ้าน
เอ๊ะหน้าหมันเคี้ยวจังขอของงับหน่อยละกัน
ผมก็เลยตัดความยับยั้งชั่งใจไปนิดนึง
ใช่ ใช่
ครับ
แต่ตอนสกายตอนนี้ฝีปากเขาจุกมาตรงอย่างตอนเขาตังเขาจุกมามันรู้สึกยังไง
มัน
หน้าเรา
มันมันไม่ทันตั้งตัว <laughs> ตอนนั้นจริงๆพูดจริงๆว่าไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับ
ก็เลย อะไรนะครับ
พูดกันหลังจากนั้น
ก็ไปไปโวยวายหลังเวทีอยู่ครับ
โวยวายด้วยเหรอ
โวยวายโวยวายเลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้นัดก่อนไงจริงๆก็ไม่ได้โวยวายอะไรก็แค่ทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วถ้ามันนัดก่อนมันจะเกิดมาเป็นในรูปแบบไหน
เฉยๆฮะ
ไม่เกิด
ไม่มีหรอกครับนัดก่อนอ่ะใช่
อ๋อไม่มีเลย
เขาน่าจะไม่ยอมตรงนี้น่าจะไม่
ครับ
ใช่
ยอม
ถือว่าเป็น moment ที่เฟิร์สก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันทำโดยทำโดยไม่รู้ตัวใจพาไป
ใช่ครับ ใช่คือ
ใจพาไป
จริงจริงๆเป็นคำนี้เลยครับเพราะว่าจริงๆเราสองคนเป็นคนประเภทที่แบบว่าถ้าเรานัดว่าจะทำอะไรอ่ะ
จะไม่ค่อยท
จะไม่ค่อยเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเพราะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน เรารู้ก่อนแล้วทั้งคู่เราก็เลยจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้น
เฟิร์สดูภูมิใจในการที่รู้สึกแบบว่าเอา ให้ทำให้เขาตามเซอร์ไพรส์ได้
จริงๆมันก็เป็นเรื่องความภูมิใจในเรื่องของ side diff แหละครับเพราะว่าเรา
ยักษ์ไหล่เบา
ำเต็มปากเต็มคำ <laughs> เต็มปากเต็มคำ
โอ้ยแฟนๆไงเขาชอบบอกว่า side diff ที่จริงใจ
อ๋อ
ใช่
เออเออเออ
เวลาที่คุณพยายามทำคืนน่ะด้วยความต่างของส่วนสูงของเราสองคนไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าแบบความต่างส่วนสูงเรามันเป็นมันเป็นกราฟที่แฟนๆชอบพอดี
เออ เออ อ๋อ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วมันเพราะว่ามันมีเรือของเรือผีหรือเปล่าพี่เฟิร์สก็เลยดูแบบเปลี่ยนไป
ใช่
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
หมาเก่ามันเศร้าอ่ะ
ๆละมุนขึ้นละมุนขึ้น พี่เฟิร์สต้องตอบแล้วเพราะพี่ก็ตังตอบไปแล้ว
เออผมตอบไปเยอะมากวันนั้นอะ
เออเขาปกป้องเราเขาเป็นห่วงความรู้สึกเราด้วย
อ๋อเอาคุณไปสั่งคนเดียวมาดิผมเห็น
เออใช่ใช่
เอออ่ะอ่ะถ้าได้ดูสามแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออได้ดูแล้วแล้วรู้สึกยังไงครับเออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณข้าวตังนะครับที่ยังนึกถึงผมอยู่ ยังคงมีผมอยู่เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหน
เออ
โห
เขานึกถึงคุณเสมออยู่แล
ไม่ดูหน้าเขาตังเหมือนอยากจะเป็นคำตอบ
้ว
<laughs> เขาตังเป็นยังไงบ้าง
โห ไม่ครับจริงๆก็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 ดีใจครับที่แฟนๆพูดถึงกันอะไรเงี้ยจริงๆพวกเราก็ไปนัดเตะบอลกันปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเปรมก็เขาเรียกว่าอะไรน่ารักกับพวกเราทั้งสองคนไม่ไม่ใช่แค่เปรมพี่บุญด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับก็
อุ้ยล่าสุดพี่บุญพี่บุญชวนผมไปกินข้าวต้มแล้ว
อ่าใช่เขาเขาแต่งออกไปกินข้าวกันไปนู่นไปนี่กัน
ใช่ครับก็
คิดไหมว่าถ้าสองคนสองคู่เนี้ยมาร่วมในซีรีส์เรื่องเดียวกันน่ะ
ครับ
ก็ โอ้โห
โอ้โห
เคมีใหม่ๆครับ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลอาจจะอยู่ที่การตัดสินใจของแบบหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ยครับก็
อุ้ย
เออ
จริงๆถ้ามีโอกาสขึ้นขึ้นเราก็ยินดีครับใช่ไม่ว่าจะเป็นหมูเต็มหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะเพราะว่าผมมองว่าการได้เจอเคมีใหม่ๆมันอาจจะเป็นอะไรที่แฟนๆยังไม่เคยเห็น
ครับผม ครับ
ส่งท้ายได้ไหมอ่ะ ส่งท้ายสักหน่อยได้ไหมข้าวตังครับ
อะไรนะครับ
ตังครับ ขอส่งท้ายหน่อยข้าวตังครับ
ข้าวตังครับ
เออ
ลาลาพี่ๆนักข่าวลาลาวะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งข้าวตังครับ
เออ
ลาพี่นักข่าวให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันครับอะไรอ่ะ
ชื่นใจอ่ะ
ครับผมก็ฝากงานเราต่อไปด้วยนะครับฝากเฟิร์สข้าวตังด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ